ลองคิดดูดีๆนะคะ สินค้าตัวนี้ค่อนข้างจะขายยาก ถ้าคุณเฟิร์นปล่อยออกไม่ได้ภายในสิ้นปีนี้ บริษัทคุณเฟิร์นก็จะต้องดองสินค้าไว้เลยนะคะ
เผลอๆอาจจะกลายเป็นสินค้าตกรุ่นก็ได้นะคะคุณเฟิร์น เจ้าคุณสุรชัยอะลดประมาณนี้เลยเนาะ เออคุณเฟิร์น แต่ใบเสนอราคาวาขอยืนราคานี้นะคะ
ก็ผู้บริหารนะสิ เขาโทรมาบอกว่าพวกเรามีทุจริตจัดซื้อ
โกง ไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเอง
งานนี้นะ เป็นล็อตสุดท้ายที่เราจะสั่งซื้อของในปีนี้ ผู้จัดการก็คาดหวังว่าพวกเธอจะปิดจ็อบได้ในราคาที่สมเหตุสมผล
แล้วงานมูลค่าเยอะขนาดเนี้ยผู้จัดการไม่จัดการเองเลยเหรอคะ
ตอนแรกฉันว่าจะจัดการเอง แต่ฉันมีประชุมกับผู้บริหาร เลยไม่สะดวกที่จะไปคุยเอง
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะปิดจ็อบให้ดีที่สุดค่ะ
ยังไงฉันก็ฝากด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มานานยังคะเนี่ย
จะสั่งอะไรมาทานไหมคะ
ยังดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวขอดูรายละเอียดหน่อยนะคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อืมราคาเป็นไงบ้างวัน
ราคาก็ไม่ต่างจากที่อื่นนะคะหัวหน้า
อืมก็ดูดูไปก่อน
ใบเสนอราคาตัวนี้ทางบริษัทเฟิร์นยังไม่ได้ลดราคาให้นะคะ เดี๋ยวจะลดราคาให้อีกทีตอนที่ทำสัญญานะคะ
เออจริงๆแล้ว10%นี่คือแบบเหมือนมันเป็น standard ของเจ้าอื่นอยู่นะคะ ถ้าคุณเฟิร์นลดราคาได้มากกว่านี้ก็สามารถสู้กับเจ้าอื่นได้เลยนะคะ
คุณเฟิร์น ลองคิดดูดีๆนะคะ สินค้าตัวนี้ค่อนข้างจะขายยาก เพราะมีราคาสูง ถ้าคุณเฟิร์นปล่อยออกไม่ได้ภายในสิ้นปีนี้ บริษัทคุณเฟิร์นก็จะต้องดองสินค้าไว้เลยนะคะ
เผลอๆอาจจะกลายเป็นสินค้าตกรุ่นก็ได้นะคะคุณเฟิร์น
งั้นเฟิร์นขอลดให้ 15%ละกันค่ะ
อุ้ยคุณเฟิร์นมันน้อยไปขอสัก20%นะคะนะนะ
เออค่ะ 20%ก็ได้ค่ะ
อุ๊ย ลืมไป เจ้าอื่นก็ลดประมาณนี้นะคะพี่วา
เออเออใช่ เจ้าคุณสุรชัยอะลดประมาณนี้เลยเนาะว่าไม่รับปากนะคะคุณเฟิร์นว่าจะได้งานนี้หรือเปล่า
น่าเสียดายเหมือนกันนะคะ ถ้าสินค้าต้องดองข้ามปี
งั้นเฟิร์นลดในส่วนของค่าคอมมิชชั่นเฟิร์น5%ก็ได้ค่ะ
แบบนี้คุณเฟิร์นก็ไม่ได้อะไรสิคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เฟิร์นขอแค่ผลงานก็พอแล้ว สรุปบริษัทเฟิร์นลดให้ 25%นะคะ
โอเคค่ะ ปิดดีล
คุณเฟิร์น แต่ใบเสนอราคาวาขอยืนราคานี้นะคะ
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ ต้องมีการปรับแก้ก่อนสิคะ
คุณเฟิร์น วันพูดตรงๆนะ 25%เนี้ย วันจะเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการหาบริษัทผู้เปรียบเทียบ
เอ๊ะ แล้วแบบนี้จะไม่มีปัญหาเหรอคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะ วาเป็นหัวหน้าฝ่ายจัดซื้อเดี๋ยววาจัดการเอง
ไว้ใจหัวหน้าวันได้เลยค่ะคุณเฟิร์น
สุดยอดมาก ปิดจ็อบได้ในราคาที่ไม่แพงกว่าเจ้าอื่นด้วย
ต้องชมหัวหน้าวาค่ะ ฝีปากการเจรจาสุดยอดมาก
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเราซื้อแพงกว่าเจ้าอื่น บริษัทเราจะเสียผลประโยชน์
ดีแล้วแหละ แต่ว่าผู้จัดการมีเรื่องที่จะปรึกษาพวกเรานิดนึง
อะไรเหรอคะผู้จัดการ
ก็ผู้บริหารนะสิ เขาโทรมาบอกว่าพวกเรามีทุจริตจัดซื้อ
ไม่จริงหรอกค่ะ สินค้าที่เราซื้อก็ไม่เคยแพงกว่าเจ้าอื่น
ก็นั่นน่ะสิ
และที่สำคัญนะคะ เขาไม่มีหลักฐาน เขาจะมากล่าวหาเราไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ไม่มีหลักฐานจะมากล่าวหากันได้ยังไง
ใครบอกไม่มี
ผู้บริหารมา สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
ฮะ คุณเฟิร์น
ใช่ คุณเฟิร์นเขาเป็นผู้บริหารสำนักงานใหญ่ของบริษัทเรา และที่เขามาในวันนี้ เพราะมีคนทุจริตในบริษัทเรา
อะไรคะหัวหน้า ได้แค่3,000
อย่าเรื่องมากนะ ฉันก็ต้องหาบริษัทคู่เปรียบเทียบ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายปะ
แต่บริษัทคู่เปรียบเทียบ หัวหน้าตั้งขึ้นมาเอง มันเป็นแค่บริษัทลมไม่ใช่เหรอคะ
สรุปจะเอาไม่เอา ถ้าไม่เอาก็เอาคืนมา และอย่าคิดว่าฉันจะกลัวว่าเธอจะไปฟ้องผู้จัดการ
เอาก็ได้ค่ะ แหม เราลงเรือลำเดียวกันแล้ว จะไปฟ้องทำไม
เป็นไปได้ยังไงคะคุณเฟิร์น บริษัทเราก็ได้สินค้าเทียบเท่ากับเจ้าอื่นนะคะ เป็นไปไม่ได้ค่ะ ออมเชื่อใจลูกน้องออม ค่ะค่ะคุณเฟิร์น เดี๋ยวออมจะพิสูจน์ดู
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น
มีอะไรจะแก้ตัวไหม
ไม่น่าเลยนะ การงานก็ดี เงินเดือนก็มั่นคง ทำไมทำตัวกันแบบนี้
ขอโทษค่ะ หนูยอมรับผิด ปีนี้ไม่ต้องขึ้นเงินเดือนให้หนูก็ได้ค่ะ
หนูก็ขอโทษค่ะ หนูขอไม่รับโบนัสด้วยค่ะ
น้อยไปไหม การทุจริตอะมันเป็นคดีความ ไม่ใช่แค่ขอโทษก็หาย
แล้วผู้จัดการจะลงโทษหนูเหรอคะ
ใช่ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ฉันจะแจ้งความดำเนินคดีกับเธอ
อย่านะคะ อย่านะคะ ขอโทษค่ะสำนึกผิดแล้วอะค่ะ
อย่าเลยนะคะ
ขอโทษนะคะ
จำไว้นะครับ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ผู้ใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะอาชีพอะไร อยู่ในตำแหน่งไหน หากไม่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพตัวเอง ผู้นั้นจะต้องพบจุดจบ ไม่ติดคุก ก็ต้องโดนเจ้านายไล่ออก แต่หากผู้ใดมั่นคงในศักดิ์ศรี
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
ไม่คดโกงต่ออาชีพตัวเอง
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแล
ผู้นั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองได้ดิบได้ดีในตำแหน่งและอาชีพนั้นๆนะครับ
ไม่ห่าง รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกัน ใจข้างในยังไว้ แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน